สมร ชาแนลนะคะ มาดูเด็กๆนะคะ มีของเป็นตัวเองแล้วนะคะโห
โอ้ หมดไป900 บาท
ซื้ออะไรมั่ง900ลูกได้อะไรมั่ง
ไม่รู้แหละได้ยังไง
โอ้อันนี้ของ
โอ้
เพชรมิน
ใครเนี่ย
ได้เครื่องประดับเหรอ
จินดา ใช่แล้ว
ให้ป้าปานทาด้วยนะ ให้น้าทาด้วยนะ
นี่ไง
900ของใครมั่ง900รวมกันสองคนหรือว่าคนเดียว
อะไร
หนู
ไปไหน
อ้าวนั่นไง
ไหนของน้องต้นอ้ออยู่ไหน
นี่ไง ก็นี่ไง
เหรอ
ปิ่นแน่ๆปิ่นปิ่นปิ่นนะ
แล้วสีทองของใครอ่ะ
อืม
ต้นอ้อ
โอ้ เหรอ
นั่นไง
ของต้นอ้อแล้วหมด900
อืม
ซื้อด้วยกันค่
ใช่ซื้อด้วยกัน
อ๋อซื้อด้วย
ะ
สองคน
กันใส่ด้วยกันอ๋อ
เออใส่ด้วยกันเหมือนกัน
ค่ะ
เก่งจังเลย
นั่นแหละ
โอ้เห็นไหมที่ทาตาโอ้เห็น
อืม
ที่ตาตาทำไมงามแท้เปิดออกมาสิปานข้างในเป็นแบบไหน
แล้วเห็นแล้ว เปิดของเขาค่ะ เดี๋ยวให้ต้นอ้อเปิดเองค่ะ
ต้นอ้อเปิดเลยลูกเปิดโชว์เลยลูก
ขยับไปไหนเฮ้ยหลัง อืม อ่ะ
ถ้าไปอยู่กับเด็ก
สวย
มีเด็กไปอยู่กับเด็ก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้โหนี่
ไม่ได้
ไม่
เอา
โอ้โห
เจ้าก็ไปสิ
มันไม่มีใครถือกล้องให้ยาย
ไปได้ก็
เออ
ไง
ตูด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 ก่อนตูดก่อน อืม ดูเครื่องแต่งตัว ดูเครื่องแต่งตัว
สองสาว
ดูดู
สวย
เอาของมา
อืม
ดูกันแล้วนะคะ
ดูโอ้โห อันนี้ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ไม่เห็นเลย
โอ้โห สวยจัง
ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้โห
ยแล้วจะให้น้าทาด้วยไหม
ให้ทาด้วยเด้ออยากได้ที่
โอ้ย
เดี๋ยวขอทา
ปัดแก้มนะ
ถ้ารู้ว่ามีอย่างนี้นะแอบเอามาใช้
หยอกหยอกเล่นนะคะหยอกเล่นนะคะ
โอ้โห
แล้ว
คุณยายฮันนี่ถ้ารู้อย่างนี้มีแอบเอามาใช้
เอาแอบ
เราแอบมาใช้
แล้ว
แต่เราไม่ได้เคยเปิดสักที เราเป็นคนเก็บแต่เราไม่เคย
นี่
หลายมิติ
เปิด
อ๋อ
เนาะเฮ้ยหลาย
นาน
ใช่เนี่ย
มิติ
ที่ว่า FC เอามาแจกหรือเปล่าหนูใช่ไหม
ครบเซต ไม่ใช
ไม่ใช่ซื้อเอง
อันนี้ซื้อเอ่งเหรอ
เขาซื้อเองหมดค่ะพี่
อ๋อเหรอไม่มัน
ซื้อเองหมด
สมร
มีเขา FC ให้ด้วยต่างหาก
อืม ไม่มี
ใช้หมดแล้วบอก
ไม่มี ไม่ได้ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันนานแล้วใช่ไหม
TFC เออมันนานแล้ว อันนี้จำไม่ได้แล้ว แต่มันนานแล้วมีอยู่นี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 ่ไง
ที่ป้าเอาให้ตอนนั้นน่ะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงเออเนี่ย
เออนี่ไงเออนี่ไง FC แจกนี่ไง
นี่ไง FC แจกให้ก็มีอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกมาใช้น้อง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่ปัดแก้ม
อืม
ปัดแก้มได้ทาตาได้
ใช่ ดูอ่ะ
FC
เหมือนกันไหมอ่ะหมุนไปหมุนมามันหลุดนะ
ทำเล็บให้หน่อยต้นอ้อเดี๋ยวจะให้ดู ต้นอ้อทำเล็บเป็นไหม
อ้าว เอาหลุดแล้วเหรอของน้องอ้อ
แทนที่จะบอกว่ายายสมรทำเล็บหน่อย ไปบอกต้นอ้อ
เอา ก็รู้อยู่แต่มันกลไกวิธี
อืม
อ๋อ
เนาะ
โอ
อ่ะ
ยาย
เค
น้องต้นอ้อไหนไหนว่าเล็บอ่ะ
สมรนี่ไม่ฉลาดเท่าเด็กเลยนี่เนี่ย
เล็บหลุดออกหมดแล้วเหรอ แล้วน้องหมิวทำไมไม่หลุดล่ะน้องต้นอ้อทำไมหลุด
หนูทากาวตลอด
หืม
ต้นอ้อต้นอ้อดูของน้าปานที่สีไหนสวยต้นอ้อว่าสีไหนสวย สีส้มไหมโอ้ชอบเหมือนกันเลยให้น้าปานใส่สีไหน
อืม
โอเคได้ใส่ใครจะทำให้น้อยายสมรทำบ่
โอ้
หรือพี่หมิวทำให้
พี่หมิวทำเป็นบ่
พี่มิวมั้ง
ยายสมรทำเป็นไหม
อืมได้สมนทำเป็นบ่
เป็นช่างเฉยๆ
มี
ค่อยจะทำบ่เป็นเด้อค่อยนะ นั่นน่ะ
โอ้มีอุปกรณ์เรียบเพียบ
มีอุปกรณ์
โอ้
พร้อมโอ
เรียบร้อยนะ
ทำเลยเอาทำ
เคทำเลย
โอ้โห
เลย
ทำเลยทำเลย
ต้นอ้อคอยดูนะ
เก็บ
ต้นอ้อ
เก็บก่อน
คอยดูพี่สับน้าปานนะเนี่ยน้าปานจะสวยให้ดูนะคะ
อ๋อกำลังชมอุปกรณ์
สวัสดีค่ะ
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 FC นะคะ จะกลับแล้วเหรอคะ
ค่ะ FC มาจากไหนคะสวยจังเลย
สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
สวย สวยทุกคนเลยนะคะ
น่าจะให้รางวัลสาวปานสู่ย่ายสมรบ่ได้หรอก
โอ้ยคุณแม่ละงามคัก
แมน
เท่ากันอายุเท่ากันเรา
yes บอกโอ้เป็นเพื่อนกันตัวขนาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
เป็นเพื่อนกันเนาะ โอ้ไปกินกาแฟ
สวยๆเลย
อันนี้ป้าฮันนี่
ลุงพลมาแล้ว
ชื่อว่าฮันนี่
ช่องอะไรคะ
อันนี้ชื่อว่าฮันนี่
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อช่องอะไรนั่น
ร้าน
มันจะเหมือน
ร้านแกงใสอันนี้แฟน
FC FC ตัวใหญ่
ได้ยินบ่ล่ะ
จ้า
มาจากอุดร
ฮันเดฮันเดฮันเด
มาจากอุดรโอ้ย FC อุดรนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ
แอดมินต้ลอด
ย
เยี่ยมเขารู้จักหมดพ่อชื่อเด็กน้อยอยู่ตรงนั้นเขารู้จักหมดดูสิ
เลย สวัสดีค่ะทำไมมีแต่คนสวยๆจังวันนี้น่ะ
โอ้ยสวยทุกคน
ทำไมมีแต่คน
ชื่อเด็ก
ค่ะ
สวยๆมากเลย
น้อยเขาก็รู้จักจ้า
เสื้อสวยมากแม่
ชื่อแม่อุ้ย ชุดก็สวยคนก็สวยขออนุญาตถ่ายนะคะ
เก่งมากเลยนะคะ โอ้ยมีแต่ FC ค่ะ FC ดี FC สวยๆเลยนี่ค่ะ
FC สวยทุกคนไปอุดหนุนแม่คำใสไป
พี่นาทีก็มาแล้ว
มีกระเป๋ามันงามค่ะตัด
โอ้ วันนี้ได้เหมา
เพิ่นเอามา
ร้านแม่คำใสแล้วแม่เอ้ย
ตัดล่องเบิกเอาปากมาสองตัว
ถ้าใดก่อน
FC มาช่วยแม่คำใสแล้วนะคะ
โอ้ทำไม ร้อนจังเลย
ร้อนวันนี้แหละ
ได้ยี่ดอก
มาจากอุดร
ได้ยืดนี่ป้าลดได้เท่าใดดอก
อุดรกุมภาวา
แข็ง
อันนี้
ป้าคำใส
299 แล้ว
เออพวาปีใช่ไหมเขาเรียกพวาปีบอก
ป้าคำใสเรามีแฟนคือว่าหมวดฟืน
กุมภาโอ้
โอ้
โหอีบาเนี่ย
ซื้อว่าเราเป็นตำรวจอยู่ด้วยจะบอกโฆษณาเขาขาย350ผู้ใดอีแม่
คุณ คุณแม่มาจาก
เบอร์ใดล่ะ
เอาแม่คืองามแต่หวี
อุดร
เบอร์ใดมาขอในใส
250
นี่เบอร์ใดล่ะ
หวีสิเลยหวีหวี
รถ ทั้งรถทั้งแจกทั้งแถม
โอ้ยสวยเด้อนี่
รายเดียวกันค่ะ
เอาเลยหวี
สวยสวย
มาออกมาทางนี้ค่ะ
กูจะจอยหน่อยๆแม่
กรุณาอย่ามาทางโปนะคะ ใส่กางเกงในอยู่
เบอร์ใดล่ะ เบอร์ใด
นี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จ้า
มันเบอร์ไหนอ่ะ
อุดร free size นะคะไทยอุดรมานะคะ ก็ FC อุดรค่ะเข้า
บอสคนดังนะคะนี่
อุดรมา
ดังข้ามคืน
โอ้ ทะเลบัวแดง
นี่ไผน่ะ
วันนาทีติดตามตลอดเด้นี่
รู้จักไหม
นั่น
ทะเลบัวแดง
ว่าว่า เนี่ย
รู้จัก
นี่แหละเขาเรียกว่าหมูสามชั้นของ
แม่
แม่
แท้
แม่อันนี้แม่มาเหมาใช่ไหมเนี่ย
แม่ว่าน่ะ
ไม่เรียกแม่ไม่เหมาเลย
พี่
โอเค
พี่มาเหมาใช่ไหมพี่
อันนี้สาวปาน
อย่าไปเรียก
สาปานนี่ใครนี่ใครนี่ใคร
ปัง
สวยกูเห็นจอย
รู้จั กดำแจ๊ะด้วย
นี่ก็จอย
โอ้
รู้จักปลาไหลด้วย อันนี้ยายสมอนนี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เพิ่นรู้เหมือนรู้ซื้อว่าซื้อเด็กน้อย
คลิปนี้ต้องเอาหน่อยอ้อเอาด้วย
บ้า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 อย่าเอาหัวควายจีด้า
ตายดูจะบู
เอาลงเร็ว
ลืมว่าซื้อเลาะลืมว่าซื้อเด็กน้อยมันหัวหูดมันหัวหูด
มากินกัน
นี่อันนี้ก็ใส่ไปวัดไปวาได้
ไงโชว์กันนั่น ฮัลโหล
มาเอาขนมเร็ว
นี่ค่ะ คือค่าตัดเนี่ยแพงมากเด้อเอาสวมเลย
ได้แล้วมันหัวหูดใจ
มีช่องอยู่บ่
ค่ะ
เอาหัวหูดสวม
อีแม่
บ่ค่ะไทย
เข้าไป
FC ครับเกิดอะไรขึ้นร้านป้าซอครับเอาดูก่อน
อ๋อถ่ายคลิป ดูค่ะ
ทำอะไรไม่ทำอะไรดู
ไม่ใช่ปลาซอ
ไม่ร้านป้า
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
คำใส
แม่คำสาย
กระเป๋าด้วย
เกิดอะไรขึ้นร้านป้าคำใสพูดผิด
ใส่เลยไหนไปใส่เข้าไปน่ะ
FC มาเหมามาจากอุดรนะคะ
โอ้โหแม่มาเหมาครับมาจากอุดรเหมาสิ
คุณป้าเหมาหมดเหมาหมดตัวเอง
มาจากอุดรเหมา
เหมาหมดเลย
ตัวเล็กบ่มีขี้โคเอาโลด
สุดแล้วนะคะ
ต้องมีขี้โค
สุดแล้วนะนี่นะ
แม่
บ่ได้
แม่
สุดจังไหนเนาะ
แม่รู้จัก
แม่ไหนบอกว่า
อ่านี่ออกช่องนี่
แม่ไม่คุยด้วย
โอ้ยแล้วตัวลูกเนี่ยเขาบอก
ร้านป้าซอยอยู่นู่นที่เขา
เรียก
แม่กับแม่
สั่งไป
มา
เขา
300 เขาก็ว่าโอ๊
เรียกแม่ไม่คุยด้วย
ยเลย
แม่หันหลังใส่เลย
มันว่าสีเกือบได้แดงอ่ะ
แม่มึงกับเบิ้งอายุมึงเนี่ยแม่
โว้ยบางสุดแน่
ต้องเรียกพี่นะครับเรียกแม่ไม่คุยด้วยนะครับ
ไปน้ำยาอย่างดีนะคะเรียกแม่ไม่คุยด้วยนะจ่ายแล้วนี่
พี่รู้จักดำแจ๊ะด้วยเหรอ
รู้หมดเด็กน้อยอยู่ร้านกาแฟตัวเท่า
อ๋อ
รู้จัก
นี้รู้จักชื่อหมด
รู้จักไอ้อะไรนะ
อันนั้นน่ะ
ไอ้ปลาไหลบ่
เออบัก
ไอ้แป้งก็รู้
นี่
รู้หมดรู้หมด
FC ตัว
FC ตัวจริงครับนะ
เพิ่นเดินเข้ามาเพิ่นบอก
ดูผมบ่อยเลยแม่
แม่คำใส
แม่
เหมาร้านแล้ว
ดูบ่อยครับ
แม่มาตาม FC
นะคะตอนนี้
ผ้าตุ้ม
แม่
รู้หมดแล้ว
เรียกพี่
โมแมนผ้า
เพิ่นรู้ตั้งแต่ขี่รถออกไปเพิ่น
อันนั้น นี่ตุ้มทำรถทำเรือนี่ค่ะ
ขี่รถออกไปเพิ่นบอกว่ารถใครเพิ่นฮอด
โอ
250ค่ะ 200
้
คักบ่เบิ่งดู
พวกเจ้า
โอ้ครับบอกแฟน
ย่าว
อยู่
มันแท้ครับ
ไปถูกตลอด
ในรถแฟนพันธุ์แท้จริงขนาดอยู่ใน
แฟนมันแท้
จ้า
รถยังรู้จัก
ไปไหนต่อครับอันนี้ไปไหนต่อครับ
จะไปเครื่องบินสว่าง
เอารถ 150
ไปสว่างไปเครื่องบินเนาะ
โอ้
อ๋อจะไปขึ้นเครื่องบิน
บ่ได้ถ่าย
เอากี่ตัวอ่ะสรุปแล้ว
โอ้ FC ครับป้าซอเอ้ยป้าคำใสป้าซอ
ร้านป้าคำใสเดี๋ยวป้าซอน้อยใจเด้อ
แม่คำใสร้านแตก
เหมานะครับ FC ครับนี่ครับ
ได้เลยป้าจอย
ขายดีมากเลย
ป้าซอต้องทำกับข้าวสิ
โอ้ยสวยพุ่นนะ
มันน่าจะได้ฉันไม่ลองหรอก
ใช่ ว่าตัวทำกับข้าวรู้จักด้วยนี่ติดตามของเจ๊
ได้ อันนี้นะป้าคำ
รู้จัก
รู้จัก
ใสยังห่วง
ไอ้
หมด
ฉันอยากได้เพราะว่ามันมีกระเป๋าเนี่
อะไรนะ อะไรนะที่
ย
นี่มันยืดมันยืดครับ
ป้าซอไปอยู่ด้วย
แตกแล้วแม่คำใสร้านแตก
ทางตั้มทางตั้ม
ขายดิบขายดี
พอลี่ครับ
ออกทั่วโลกนะคะ กรุณาอย่าต่อเลย
เออ
โอ้ยค่าตัดไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าใส
อ่ะขาย300อยู่แล้ว แต่ว่า250สองอันนี้ก็500 นะคะ
อ่าเออ
500ค่ะก็ขอบคุณ
เราก็ต้องดูให้ลูกค้าหน่อยเนาะลูกค้ามาไกลจากอุดร
ใช่มาจากอุดร
จ้านั่นแหละ
เออ
อันนี้น่ะ250น่ะ เพิ่นต่อว่า
ว่า
200เป็น 500พอดี
200 ฮะ อันนี้น่ะ500เอา600อ่ะ600
สามผืนเหรอ
สามผืน 600
อันนี้เจ้า
โอ้ยเป็นไงป้าซอรถแรกเลยเป็นไง
ไม่ใช่ป้าใส
ไม่ใช่ไปซอโอ้
ขอโทษป้าซอนะคะที่ซื้อ300นะ
ย
ป้าคำใส
เพราะว่า
แม่คำใส
ฮะ
ตัวนี้
อันนี้เหลือผืนเดียวค่ะ
จังหวัดเท่าไหร่ถามราคา 200
นี่ละ
200 ละ600
ตอบให้ตรงคำถามถามว่าราคาเท่าไหร่
ตอบทุกคำถามมาแม่ค้า
อันนี้นะ250นะเพื่อนต่อว่า
200
150มันเหลือตัวเดียวป้าคำใสก็ให้ไปเลย
นี่
โอ้ย
บาท
ใช่
ร้านแม่คำใสแตกแล้วค่ะ
เอาตัวละ100